เพื่อนที่ดีคือคนที่อยู่ข้างหลังคอยผลักดันไปข้างหน้าจนกว่าจะสุดทาง มึงไม่ต้องรอกูอยู่ข้างหลังมึงแล้ว
ตอนนี้ดาบมันทิ่มแทงฉันอยู่ นั่นไม่ใช่ดาบ คุณครูบอกห้ามหยอกล้อกันนะ ความรู้สึกของเด็กหลังห้องอีเด็กเวนี่ปล่อยกูไปกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ต่างดาว
โอ้โอ้แว่งของโคตรดี เชเจอมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย เด็กคนนี้มันจะแดกกูตอนไหนก็ไม่รู้
อ่า อันนี้อะไรเนี่ย
Thank you for the food ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ใช่ครับผมก็เคยท่องนะ ตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนอนุบาลยันป ห้า เออ คิดดูดิ เมื่อครูให้จับงานกลุ่ม
แล้วกลุ่มผมเป็น แปดหมื่นสี่พัน เซลล์กันทั้งกลุ่ม
เพื่อนในกลุ่มห่วยตีมันทั้งกลุ่มดีไหมปะ
ต่อไม้ ต่อไผ่ แอดคนที่สองมันต่อแล้วเชื่อกู
เมื่อข้าพเจ้าทำอาหารที่เป็นของทอด น้ำมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำลายล้างโลกได้ นีโม่ให้ข้าวมันไก่คุณ กูคนหนึ่งแหละที่ไม่กิน
โลกกำลังสูญเสียสนามแม่เหล็กใช่ไหม ใช้แอปเทเลบ็อกซี่เหล่านาซาและนักวิทยาศาสตร์ เฮ้ยมันตามหลอกหลอนอีกแล้วเหรอ เมื่อผมเปิดมือถือกลางคืนแล้วลืมปรับแสง
ผมขับผ่านวัดตอนกลางคืนสมอง
แน่จริงก็ออกมาสิอีผี มาสิงกูเลย
ผมมุกปากไอ้สมองจังไร
นี่ลูกนอนกี่โมงเนี่ย ผมก็นอนเร็วนะแม่ทำไมหรอมันคือเอเลี่ยนมัน
มันคือเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน
มันคือเอเลี่ยน